ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
หนักแน่ประกาศเตือนแล้ว ยี่สิบสอง จังหวัดหนักคืนนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันในคืนนี้รวมถึงการพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักเข้ามาคืนนี้ ยี่สิบสอง จังหวัด จะมีพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันก่อนนะครับ ซึ่งนะครับข้อมูลข่าวแรก โดยเมื่อวานนี้ที่ขามสแกแสง นครราชสีมา ได้เกิดลมพายุขนาดใหญ่ พัดเข้าสู่งานมหกรรมของกินสี่ภาค หน้าที่ว่าการอำเภอขามสแกแสง ที่จัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม ก็สร้างความโกลาหลไม่น้อย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาไว้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังอ่อนนะครับในช่วงนี้ จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะลดลงนะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ประเทศไทยทางตอนบน จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งนะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อย และอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ โดยในคืนนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบแปดนาฬิกาของวันพุธจนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพฤหัสบดี บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทะเลฝั่งอ่าวไทย ประเทศไทย และทะเลฝั่งอันดามัน ทำให้ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ โดยเฉพาะทางตอนล่าง มีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนจะลดลงนะครับ ทั้งปริมาณและการกระจายตัว อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตาก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงเช่นกันนะครับ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จะเน้นบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ เน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ หลังจากนั้น ในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝน ในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา เทียบกับโมเดลฝนฟ้าผ่ากันนะครับ เนื่องจาก ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน จึงทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคตะวันออก ประเทศไทยทางตอนบนจึงมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคใต้ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้นนะครับในช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม จนถึง สอง สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่ง และประเทศไทยทางตอนบน เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดเมียนมา ลาวตอนบน จึงทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก คลื่นลมทะเลจะเพิ่มกำลังขึ้น คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ระวังในการเดินทาง และชาวเรือขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ภาคเหนือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ บวกกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น จึงเป็นปัจจัยให้เกิดลมกระโชกแรง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนเข้ามาได้บ้าง จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ จึงมีฝนอยู่ที่ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนัก และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ จากปัจจัยอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น สามสิบถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส จึงเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากนะครับยังคงมีตกที่ฝั่งล่างๆ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา โดยจะเริ่มในช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง เหลือ ยี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลจะลดกำลังลงนะครับ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร แต่จะได้รับปัจจัยจากทะเลฝั่งอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ในบางพื้นที่ ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามา จึงทำให้ยังคงมีฝนได้ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมนะครับ และพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล จากนั้น สามสิบ กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนเข้ามานะครับ จากปัจจัยของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ จากนั้น สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้น สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้น สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เกณฑ์อยู่ที่ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยสรุปนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง แต่ยังคงมีปัจจัยของฝนได้บ้าง คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอีสานตอนล่าง กลางตอนล่าง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนปัจจัยของฝนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนลง และลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำฝนเข้ามานะครับ จากนั้น สามสิบ กรกฎาคม จนถึง สอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น จากมรสุมที่จะมีกำลังแรงขึ้น บวกกับร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและลาวตอนบน หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ